น้ำแอปเปิ้ลไซเดอร์ทำเอง อันนั้นอยู่เลยนะเพื่อนๆนี่ อันนี้ก็ยายก็จะไปเทลงในสวน ในสวนตรงที่แฟนยายพรวนดินเนาะไว้เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยเนาะ เพื่อปีหน้านะคะไม่ใช่ปีนี้เพราะว่ามันเปรี้ยว <laughs> เนี่ยผักตายหมด นั่นนะอันนี้ก็ เอาไว้กินเอาไว้ดื่ม สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้ามาทำไมมาทำไม วันนี้ไม่ได้พาเข้าสวนไปเก็บแอปเปิลนะคะ แต่ว่าวันนี้จะพา เอฟ ซี ทำน้ำแอปเปิลไซเดอร์นะคะจะทำแอปเปิลไซเดอร์เดี๋ยวจะหั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวยายจะพาไปดู พาลงไปดูในห้องใต้ดินที่ยายทำไว้ปีที่แล้วเดี๋ยวจะกรองออกแล้วก็จะทำไว้ใหม่ยายจะทำวนไปอย่างนี้ทุกปีทุกปีเนาะแต่ปีนี้จะทำน้อยหน่อยเพราะว่าแอปเปิลมันมีน้อย ถ้าจะทำเยอะมันก็มีอยู่หาเก็บได้อยู่แต่ว่ามันมันเยอะแล้วมัน มัน ใช้ไม่หมดอะนะ นี่ของเก่าอันนี้ของเก่าที่ยายมาไว้กินไว้ดื่มไว้ดื่มไว้กิน ของปีที่แล้วเนาะเดี๋ยวจะพาแม่ยายขอทำวันนี้ปีนี้ขอทำแค่ สามกิโลปกติยายจะทำเก้ากิโลเนาะ นะคะที่ยายเก็บมาวันก่อนไม่ได้พาไปเก็บ เนาะเดี๋ยวจะล้าง จริงๆโอ้ บางคนเขาก็ดองทั้งลูกนะเพื่อนๆ บางทียายก็ผ่าบางทียายก็ไม่ผ่าเนาะถ้าลูกเล็กลูกใหญ่เดี๋ยวค่อยล้างเดี๋ยวค่อยล้างใหม่ นี่ เราทำเองเราก็ทำให้มัน สะอาดสะอาดหน่อย เนาะ เนี่ยนะคะล้างน้ำให้มันสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้คือแอปเปิลสามกิโลนะคะ มาทีนี้ก็มาหมักกันนะคะ นี่ล้างน้ำให้สะเด็ดแล้วก็มาใส่ในถังนะคะ แอปเปิลสามกิโลนะคะเพื่อนๆนี่คือแอปเปิลสามกิโลใส่ถังลงไป เนาะ ใส่แอปเปิลลงไปแล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะน้ำตาลหนึ่งกิโลนะคะ แอปเปิลสามกิโลน้ำตาลหนึ่งกิโล ใส่ลงไป นี่ใส่ลงไปพรวดพราดพรืบเลยนะคะนี่ ทีนี้ก็ใส่น้ำลงไปน้ำเปล่านี่แหละห้าลิตรนะคะ ใส่ลงไปน้ำเปล่าห้าลิตรชู นี่ เสร็จเรียบร้อยคนหน่อย เอาอะไรมาคนๆให้น้ำตาลมันละลายหน่อย นี่นะคะได้แล้วทีนี้ก็ปิดฝาไว้ ปิดฝาและไว้เดี๋ยว ปีหน้าค่อยมาดูกันนะคะ นี่นะคะปิดฝาไว้ไม่ต้องปิดสนิทนะคะเพื่อนๆมาเดี๋ยวทีนี้ยายจะพาไปดูไอ้ของปีที่แล้วที่ยายทำนะคะ ปีที่แล้วที่ยายทำเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ได้หนึ่งปีพอดี นี่นะคะเพื่อนๆมาดูกัน อันนี้น้ำหมักไว้หนึ่งปีพอดีเลยนะคะเนี่ยจะช่วงแอปเปิลหมดยายก็จะหมักไว้เดี๋ยวมาดูกันนะคะ หนึ่งปีผ่านไป ไวเหมือนโกหก นี่นะคะ นี่ เห็นไหม นี่มันก็จะเป็นวุ้นโอ้ยปีนี้วุ้นไม่ค่อยสวย วุ้นวุ้นนี่เขาเรียกอะไรนะกัมกัมพูชาหรือว่าอะไรนะเพื่อนๆปีที่แล้วยายยังใช้ไม่หมดเลยเนี่ยไปปั่นใส่น้ำผึ้งไว้กินหรือว่าไป ปั่นผสมสบู่ไว้อาบน้ำก็ได้ เนาะเนี่ย มีไหลเนี่ยชิ้นแอปเปิลเขาก็ยังแข็งอยู่นะเนี่ย เห็นไหม เนาะ เดี๋ยวยายขอ เอาวุ้นออกก่อนนะ ปีนี้วุ้นไม่ค่อยสวยอ่ะไม่ค่อยไม่ค่อย เออ ไม่ค่อยแสดงว่าแอปเปิลหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะบอกไม่ถูกทุกทียายทำวุ้นโอ้โหสวย แน่นเดะเลยแน่น โอ้ยลืมไป เมื่อวานทำความสะอาดบ้าน โดนไม้โดนกำแพงทิ่มมือ มาล้วงแอปเปิล มันก็ต้องอย่างนี้อยู่แล้วเนาะทำกินเองเนาะใช้มืออย่างนี้เลย ใครจะใช้อะไรก็ใช้ไปนะ ปีนี้ได้วุ้นน้อยมากเลย เดี๋ยวจะลองไปอันนี้มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เดี๋ยวจะลองเอาไป ปั่น ไปปั่นไว้อาบน้ำดูสิ มันก็จะคล้ายๆมะขามนะเพื่อนๆพอมันเปรี้ยวที่เรามาขัดตัวน่ะ นี่แหละไทยผิวเนียนยายเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบความสวยงามนะถ้าชอบความสวยงามนะเพื่อนๆที่คนเขาไปขัดขัดตัวนะ ยายไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ความสวยงามนี่เอาไว้ให้มันสะเด็ดก่อนนะคะสักคืนสักคืนสองคืนให้น้ำมันหยดหมดก่อนแล้วค่อยไปปั่น วันก่อนยายโอ้โหใสอยู่บนบ้านอยู่บนบ้านเดี๋ยวไอ้ดูก่อน มาทีนี้ก็จะกรองใส่ขวดไว้ยายเอา ยายเอาเอ่อแบบดีๆไว้กิน แล้วก็ข้างล่างมันยายก็จะเอาไว้แบบว่าไว้ล้างจานไว้ขัดห้องน้ำไว้อะไรอะไรก็ว่ากันไปเนาะ อันนี้ยายจะเอาแบบ สวยๆข้างบนข้างบนข้างล่างไปมันจะไม่ค่อยใสเท่าไหร่เนาะ นี่เห็นไหม น้ำแอปเปิ้ลไซเดอร์ทำเอง วันนั้นตอนปีก่อนนั้นทำให้ ข้างบ้านไอ้ ให้ข้างบ้านเขาไปขวดหนึ่งเขาเลยมาทำสูตรปีที่แล้วเขามาเก็บไปทำลืมถามว่าเป็นยังไงมั่ง น้ำแอปเปิ้ลไซเดอร์เขา ก็ใครอยากรู้ว่ายังไงก็ไปดูประโยชน์ไปดูเขาทำไปดูเขานะยายก็อธิบายไม่ถูกหรอกว่า เออ เขาประโยชน์อะไรมั่งเขาไปใช้ใช้ไปทำอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะ ยายก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแล้ว เอฟ ซี แนะนำมาให้ยายทำมา นี่นะคะ เป็นน้ำส้ม จาก แอปเปิล นี่ของปีที่แล้วดูตั้งไว้มันใสนี่ อันนี้ของปีที่แล้ว ไม่รู้จักเสียหรอก เนาะยิ่งตั้งไว้นานๆมันก็เป็นวุ้นของมันอีก ยายขอกรองก่อนเด้อ เยอะมากเลยอันนี้ทำเก้ากิโลน้ำสิบห้าลิตรน่ะเนี่ย ในถังเนี่ย นี่นะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วกรองเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ เนื้อยังแข็งอยู่เลยนะเพื่อนๆนี่ อันนี้ก็ยายก็จะไปเทลงในสวน ในสวนตรงที่แฟนยายพรวนดินเนาะไว้เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยเนาะ เพื่อปีหน้านะคะไม่ใช่ปีนี้เพราะว่ามันเปรี้ยว <laughs> เนี่ยผักตายหมด นั่นนะอันนี้ก็ เอาไว้กินเอาไว้ดื่ม ส่วนอันนู้นก็เอาไว้ล้างจานล้างห้องน้ำล้างอะไรเนาะ เนี่ยเวลาทอดตันตันเทใส่นะกัดได้ดีมากเลย เนี่ยเนี่ยอันนี้ที่เหลือเศษมันนี่ยายไม่มีอะไรใส่เนี่ย ถ้ายายเอาไปถ้าเราใส่ไว้ในขวดมันก็เขาเรียกว่าอะไรมันก็ ยายเรียกว่าอะไรนะไอตัว คุณคุณมันก็ไปอยู่ข้างหลังอะนะ มันนอนอะนะแต่ว่าไม่เป็นไรเนี่ยยายจะไปเทใส่เอ่ออ่างล้างล้างหน้าแล้วก็เทใส่ชักโครกเนาะเนี่ย เพราะว่าขี้เกียจหาอะไรมาใส่เนาะเท เนาะ เนี่ย ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆเนาะ นี่ทำไว้ใช้เองทุกปีปีละครั้งปีละครั้ง เนาะคิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ